ค่ะ วันนี้เราก็จะมาลองใช้น้ำยาเคลือบเงานะคะ สูตรน้ำ A9 นะคะ ใช้วิธีการใช้คือง่ายๆนะคะ ก็คือว่าใช้ A9 เนี่ยใช้งานได้เลย นะคะ เป็น น้ำยาเคลือบเงาสูตรน้ำที่ ใช้งานง่ายที่สุดไม่มีกลิ่น นะคะ ก็คือใช้แปรง เป็นตัวทำงานนะคะ สังเกตนะคะก็คือว่าน้ำยาเนี่ย จะ เหลวๆ ปกติน้ำยามันก็จะข้นนิดนึง แต่ว่าเราก็ใส่น้ำลงไปอย่างที่บอกนะคะ นิดนึง เพื่อให้ทาง่ายขึ้น เราก็ทา ลงไปได้เลยค่ะ พื้นผิวชิ้นงานต้องแห้งและสะอาดนะคะ ทาลงไปได้เลย ไม่มีกลิ่นค่ะ ใช้งานง่าย เป็นน้ำยาเคลือบเงาสูตร water base นะคะ อันนี้เป็นชิ้นงานที่สแตมป์คอนกรีตนะคะ เป็นปูนธรรมดานะคะ แล้วก็เอามาทำการพิมพ์ลายด้วยแม่พิมพ์ เลียนแบบหินเลียนแบบธรรมชาติ แล้วเราก็ใช้หลังจากแห้งแล้วก็ล้างผิวให้สะอาดนะคะ แล้วก็รอแห้ง นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ชิ้นงาน แบบนี้ อันนี้คือทาแล้วนะคะ เราก็มาทาอีกชิ้นหนึ่งเลยนะคะ อันนี้เป็นชิ้นงานที่ ยังไม่ได้เคลือบนะคะ เราก็ทาไปปุ๊บ สีจะรู้สึกว่า เข้มขึ้นมาเลย ใช้งานง่ายค่ะ ไม่มีกลิ่น อุปกรณ์ทำความสะอาดด้วยน้ำนะคะ พวกผนัง ภายในภายนอก ใช้ได้นะคะ เหมาะกับผนังมากกว่าพื้นนะคะ ถ้าเป็นพื้นก็ต้องเป็นพื้นที่ ไม่มีความชื้นค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากแห้งแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็กำลังจะแห้งนะคะ ทีนี้ทาไปกำลังจะแห้ง ส่วนนี้ก็ใกล้จะแห้งแล้วค่ะ ในขณะที่ทาถ้าเกิด มีฟองขึ้นมาก็ ไม่ต้องตกใจนะคะ หลังจากแห้งแล้วมันก็จะค่อยๆหายไป ก่อนจะแห้งอะค่ะ มันจะค่อยๆหายไป เพราะว่าร่องมันเยอะ ถ้าเป็นผิวเรียบๆทาเบาๆนะคะ ไม่ต้องทาแรงมัน วิทยากรก็ได้นะคะ ทาเบาๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก่อนจะแห้งจะเป็นอย่างนี้นะคะ หลังจากแห้งแล้วก็อันนี้ยังแห้งไม่ได้ที่นะคะ แห้งได้ที่แล้วก็ จะไม่มีคราบขาวเลย นี่ก็ทาไปสักครู่หนึ่ง เราลองมาทาอีกอันหนึ่ง อันนี้ร่องก็จะเยอะ เพราะฉะนั้นร่องเยอะก็ จุ่มไม่ต้องเยอะมากอะค่ะ มันจะเป็นฟอง ฉ่ำ ใช้งานง่ายค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือแห้งแล้ว แต่ยังแห้งไม่สนิท ถ้าแห้งสนิทเนี่ยคราบขาวๆเนี่ยก็จะค่อยๆแห้งนะคะ อันนี้ก็เริ่มแห้งละ ส่วนตอไม้นี้ก็ ใช้เป็นตัว M9 ค่ะ M9 เป็นน้ำยาสูตรน้ำเคลือบด้านนะคะ คือมันจะไม่มีแสงสะท้อน นะคะ คือผู้ที่รักธรรมชาตินะคะ นี่ก็น้ำยาเคลือบด้าน นี่ถ้าแห้งแล้วคราบขาวๆนี้ก็จะ หายไปนะคะ ถ้าพื้นชื้นก็ ไม่หายนะคะ นะคะ นะคะใช้น้ำยาสูตร A9 เรามาลองทาอีกแผ่นหนึ่งให้ท่าน ได้ดูนะคะ จากพื้นผิวนะคะถ้าเราไม่ลงน้ำยาเคลือบเงาเนี่ย สีเนี่ยที่เราทำไว้เนี่ยเขาก็จะดูขาวๆจืดๆไม่สวยนะคะ แต่ถ้าเราลง สี น้ำยาเคลือบเงาไว้นะคะ มันก็จะ ดูมีสีสันมากขึ้นเพิ่มสีสันนะคะ หาซื้อได้นะคะ ตามศูนย์จำหน่ายของบริษัท 2000 PROGRESS เรียบร้อยค่ะ